Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ ช่วงแรกวันนี้เรามาเริ่มกันที่มหกรรมคืนความสุขทำดีถวายเทิดไท้องค์ราชินีของหน่วยงานที่ภาครัฐและเอกชนมาร่วมใจกันกับกองทัพบกที่จังหวัดปราจีนบุรีในช่วงสีสันแห่งกองทัพค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo และช่วงนี้เราไปชมบรรยากาศมหกรรมคืนความสุขทำดีถวายเทิดไทยองค์ราชินีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา
เป็นมงคลเลิศแล้วนะครับในโอกาสนี้ผมขอ มณฑลทหารบกที่ 12ที่ทำพิธีถวายเทิดไท้มหาราชินี
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ของจังหวัดปราจีนบุรีปี 2557เนื่องในวโรกาสมหา
ของหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนคณะภิกษุสงฆ์
ท่าน
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีและกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่
รองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดปราจีนบุรี ท่านรอง
12 โดยได้รับเกียรติจากท่านพลตรีสิทธิพลชินสำราญ
ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 12เป็นประธานในพิธี
จังหวัดปราจีนบุรี 10 พรรษา
พร้อมด้วยนางสาวจิตราพรหมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
82 พรรษา 12 สิ การจัดงานในครั้งนี้
และคุณบังออนวิลาวันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี
และนโยบายที่จะสร้างความร่วมมือร่วมใจจัดขึ้น
ร่วมจัดนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆ
บัดนี้ได้เวลาอันสม
อาทิ การอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม การจัดบูชาพระบรมธาตุของพุทธศาสนา โดยคณะสงฆ์จากจังหวัดปราจีนบุรี การมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทั้งนี้เพื่อร่วมส่งเสริมแนวทางการขับเคลื่อนการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อปฏิรูปและคืนความสุขให้คนไทยในชาติ ซึ่งถือเป็นก้าวหนึ่งที่จะนำพาสังคมไทยกลับมาเป็นปกติสุข อันจะนำความสุขกลับคืนมาให้คนไทยได้อย่างยั่งยืน ตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกที่ได้ให้ทุกหน่วยงานของกองทัพดำเนินการสร้างความปรองดองสมานฉันท์สร้างความสามัคคีให้เกิดความร่วมมือกันสานใจสู่สันติสุขตลอดไปค่ะ
Hotline Thailand.
Thailand
ส่วนช่วงนี้เราจะไปชมพิธีบรรพชาสามเณรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่วัดชูจิตธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ
การสะสมซึ่งบุญย่อมนำสุขมาให้ซึ่งจะเป็นกุศลแห่งผลบุญที่ตั้งใจไว้นี่คือแนวคิดส่วนหนึ่งของสามเณรที่ร่วมบรรพชาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระอุโบสถวัดชูจิตธรรมารามพระอารามหลวงอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมรักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครเป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับเกียรติจากคุณมนวิภาประชันคดีนายกสมาคมส่งเสริมการศึกษาในถิ่นกันดารในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งมีผู้เข้าร่วมบรรพชาครั้งนี้จำนวน 102 รูปเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
การบวชครั้งนี้เป็นการบวชเพื่อส่งเสริมการศึกษาของคณะสงฆ์คือสามเณรที่บวชอยู่ด้านหลังนี้ เป็นสทายาทที่โรงเรียนมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยวัดชูจิตธรรมาราม เปิด การศึกษาระดับการศึกษา ด้านมัธยมก็คือเรียนชั้นม.1 ถึงม.6 และนอกจากนั้นได้เรียนหลักสูตรของคณะสงฆ์ด้วยยังมีการมอบทุนการศึกษาแก่สามเณรพระภิกษุสามเณรซึ่งสอบผ่านปริญญาธรรม ตั้งแต่ประโยค 1-2 จนถึงปริญญาธรรม 9 ประโยค ทุนการศึกษาซึ่งทางวัดจัดถวายนั้นก็ได้รับการบริจาคจากพุทธศาสนิกชนที่เห็นความสำคัญของการศึกษาของคณะสงฆ์ได้ร่วมกันจัดทุนเพื่อถวายแก่สามเณร
ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ได้เวลาไปติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬากันบ้างกับ Sport Hotline ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo ช่วงนี้ค่ะเราไปชมไฮไลท์สำหรับศึกกอล์ฟเยาวชนเก็บคะแนนสะสมทั่วประเทศรายการ TGA สิงห์ Junior Golf Ranking 2014-2015 โดยสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ซึ่งแบ่งตามภูมิภาคต่างๆ 6 ภูมิภาคทั่วประเทศ เฟ้นหาสวิงเยาวชนยอดฝีมือ เข้ามาแข่งขันเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟระดับนานาชาติรายการต่างๆ อาทิ Asia Pacific Junior Amateur Golf Championship Junior World Golf Championship สิงห์ Thailand Junior World Golf Championship ซึ่งล่าสุดสนามที่ 2 จัดขึ้นที่สนามนารายฮิลกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปาคลับจังหวัดลพบุรี โดยแบ่งออกเป็น 6 คลาสชายหญิงตามกลุ่มอายุ สำหรับสนามนี้มีนักกอล์ฟเยาวชนร่วมการแข่งขันทั้งหมด 126 คนด้วยกันค่ะ ส่วนผลการแข่งขันปรากฏว่าเอกธำรงเหลืองอนุรักษ์คว้าแชมป์ในคลาส A ชายอายุ 15-17 ปีไปครอง อันดับที่ 2 ได้แก่ธนกรตอศรีส่วนแชมป์ในคลาส A หญิงได้แก่กัญญลักษณ์ปรีดาสุทธิจิต คลาส B ชายได้แก่พิสิทธิ์ชัยทิพพงศ์ คลาส B หญิงได้แก่เบญญาภาบุรณศิริ คลาส C ชายได้แก่กฤษกรใจรัก คลาส C หญิงได้แก่เอสเตลเพชรประกายการแวนี่ คลาส D ชายได้แก่ธัญพัฒน์สุขเกิด คลาส D หญิงได้แก่พิมพ์ขวัญชูแก้ว คลาส E ชายได้แก่ณัฐนนท์กฤษดาสุรเศรษฐ์คลาส E หญิงได้แก่ลชินาวชิรศักดิ์ชัย และคลาส F ชายอายุไม่เกิน 6 ปีได้แก่ยุทธพิชัยบุญเรืองรอดค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ 9:35 น.วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง